คลิปนี้แอดมินตั้งใจมาจัดโปรโมชั่นกีตาร์ไฟฟ้าทรงเทเลพร้อมแพ็กเซ็ตในราคาสุดคุ้ม แอมป์สิบวัตต์กระเป๋า pick สายแจ็คสายสะพายครบชุดเลยนะคะ ในราคาย่าน สี่พัน บาท สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ และ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ไม่ใช่ได้แค่กีตาร์ไฟฟ้านะคะ แต่ขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่ามีแอมป์กระเป๋าสายแจ็คสายสะพาย pick สำหรับยี่ห้อ siam music ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับยี่ห้อ phx ราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งยี่ห้อ phx นะคะ จะมีแค่ สอง สีเท่านั้นก็คือ Yellow Corn แล้วก็ Blue Chiffon แต่สำหรับ siam music สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนาะจะมีทั้งหมด สาม สี สีแดง มีสีเขียว แล้วก็มีสีฟ้าอีกตัวหนึ่ง ราคาที่ปรากฏด้านล่างนี้ไม่ใช่ราคาเฉพาะกีตาร์ไฟฟ้านะ บอกไว้ตรงนี้เลยเพราะว่าราคานี้มีแอมป์สิบวัตต์ กระเป๋า pick สายแจ็ค สายสะพาย ครบชุดเลยนะคะ ใครที่มีงบประมาณ สี่พัน อยากได้กีตาร์ไฟฟ้าทรงเทเลไว้จัดสักตัว ก็ต้องมาหาที่เพจเราแล้วแหละทำไมสองแบรนด์นี้ราคาต่างกัน เรามาแนะนำกันก่อนดีกว่าสำหรับ body spec นะคะ ไม้มันจะค่อนข้างเหมือนกันเลย คือไม้ basswood นะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็น grain top เนาะ ตัวนี้มันจะ top กว่านิดนึง ส่วนคอ maple fingerboard rosewood เหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้คอมันจะเข้มๆกว่านิดนึง มันจะเป็นเหลืองเข้มๆ อันนี้จะเป็นเหลืองอ่อนๆ ส่วนหน้าตา ตัวนี้มันจะเป็นสีจี๊ดๆ pickguard สีดำเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีหวานๆพาเทลพาเทลหน่อย ซึ่งกีตาร์ทรงเทเลในราคาย่าน สี่พัน ก็จะมีอยู่เท่านี้ เซตเทเลของเรามีอีกตัวหนึ่งราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย บาท แอดมินจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้เลย มันจะเป็นกีตาร์ของคาซูกิโนะคลิปนี้ก็เคยรีวิวแล้ว เดี๋ยวจะแนบไว้ที่แคปชั่นอีกทีหนึ่ง เป็นไม้ teakwood สินค้าร้านเราเป็นมือหนึ่งทุกตัว และจัดส่งฟรีทั้งสองกล่องเลย กล่องแอมป์กล่องกีตาร์เราจัดส่งฟรีทั้งสองกล่องสำหรับกีตาร์ไฟฟ้าพร้อมแพ็กเซตที่ร้านเรานำจัดโปรโมชั่นอยู่ ราคาถูกสุดอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เข้าไปที่หน้าเพจเลย แล้วมันจะมีโพสต์ที่แอดมินปักหมุดไว้อยู่ ถ้าเกิด feedback กีตาร์ไฟฟ้าทรงเทเลมันดี แอดมินจะนำกีตาร์ทรงอื่นๆมาจัดโปรโมชั่นอีก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบคลิปรีวิวสองตัวนี้เนาะ เอาแบบสั้นๆ ถ้าเกิดว่าคลิปยาวๆ เดี๋ยวไปจิ้มที่แคปชั่น